เมนูนี้คนเหนือก็จะเรียกว่าแกงเห็ดห้าหรือว่าแกงเห็ดตับเต่าใส่ยอดส้มป่อย ได้ดอกอวบอวบอุ้มอุ้มดอกใหญ่ๆแข็งๆมันตึงเหมาะกันแล้ว ส่วนน้ำพริกแกงก็ตำง่ายๆก็จะมีพริกแต้หอมขาวหอมแดงกะปิใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ตำตำให้มันละเอียดให้มันเข้ากันแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับน้ำพริกแกงเห็ดที่ได้มาวันนี้ก็มีดอกน้อยดอกใหญ่ปนกันมานะครับใครอยากก็เลยจัดมาเหียหนึ่งถุงพอได้มาแล้วก็เอามาล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็เอามาหั่นให้มันเป็นตีนเป็นตอนมอกพอให้พอดีน้ำเดือดแล้วก็ใส่น้ำพริกแกงที่เฮาตำไว้แล้วก็โกนให้มันแตกตัวแล้วก็รอให้จนน้ำเดือดนะครับเฮาถึงจะใส่เห็ดเวลาที่เฮาแกงเห็ดเฮาบดีใส่น้ำนักนะครับมันจะมีน้ำของเห็ดออกมาแล้วก็รอประมาณสักสองนาทีเฮาก็จะปรุงรสใส่ผงคอแห้งกาถ้วยแดงรสดีแล้วก็เกลือนิดหน่อยใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแล้วก็รอให้จนน้ำเดือดเฮาถึงจะมาชิมว่ารสชาติมันเป็นอย่างใดมักอย่างใดขาดอย่างก็เติมจับปากแล้วบอหรือว่าได้รสชาติที่ต้องการก็ใส่ยอดส้มป่อยถ้ามันมียอดส้มป่อยก็จะยอดบักขามหรือว่าใบมะเม่าก็ได้มันก็จะมีความส้มเหมือนกันการใส่ก็แล้วแต่คนชอบไผ่มักส้มก็ใส่นักๆไผ่มามักส้มก็ใส่น้อยๆใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันกระจายตัวแล้วก็รอให้ยอดส้มป่อยมันสุกแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแกงเห็ดห้าหรือว่าแกงเห็ดตับเต่าใส่ยอดส้มป่อยเห็ดชนิดนี้ก็จะมีชื่อฮ้องอยู่หลายอย่างทางเหนือก็จะฮ้องว่าเห็ดห้าเห็ดผึ้งภาคกลางภาคอีสานก็จะเรียกว่าเห็ดตับเต่าเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยหน้าตาน่ากินขนาด